สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีค่ะ อยากให้เด็กๆเชื่อมั่นตรงนี้ไว้ก่อนเลยหนึ่งอย่างที่ที่ที่เชื่อเลยว่า พ่อแม่ของเราอ่ะที่พาลูกๆเรามาเรียนที่เนี่ยพร้อมจะสนับสนุนเด็กๆทุกคน
อ๋อดีมากๆเลยลูกเป็นการแบ่งปัน การบริจาคโอ้โห อ่าโอเคไม่ว่าจะกตัญญูต่อพ่อแม่
อ่าต้องมี ได้เลยอ่าน้องนะอ่า โอ้ดังๆเลยอีกทีนึง ถูกต้องครับ คำว่า belief อ่ะแปลว่าความเชื่อ อ่าเดี๋ยวขนมครับ
มือเหมือนกันฝ่ามือค่ะ เลยอ่ะจับสิ กับน้องของมา เออเมื่อวานไม่มีค่ะเมื่อวานมีอ่ะเข้าแล้วนะ ไม่ไม่ไม่เติมไม่เติมกับหมดเวลาจำค่ะหมดเวลาจำอ่ะ น้องนั้นที่ไม่ได้จำอะไรเลย เขียนเลยเขียนเลย อ่ะ เลยเฉลยเลยค่ะพี่เก๋ สามค่ะรวย เลย สอง สาม สี่ หนึ่งตอบตอบอะไรตอบไอ้สู้เออไอ้ไอ้อย่าเออระวังลงนะเอานับเลยนับไอ้ คุณพ่อของน้องคนไหนที่เป็นหมอจริงอ่าเฉลยจากน้องโทษเอาเลยลูกเอาเขียนเลยครับเออ เออนะคะ โอเคได้
หมออ่าแจกให้เด็กๆเลยครับ
ค่ะ ขออย่างเดียวขอเธอเป็นแบบนี้ เราสามารถเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นได้ ไม่ว่าจะเป็นหมอ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลนะคะ ขอให้เราตั้งใจแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายนี้เราจะไปตามความไปตามหาความฝันร่วมกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
นำพื้นฐานนะครับของการเป็นนักออกแบบให้นะครับ อันดับแรกเลยคือเรื่อง shape นะครับ ก็คือรูปร่างรูปทรงนะครับ เห็นไหมมันมีตัวการ์ตูนสวยๆใช่ป่ะ อันเนี้ยเราจะเรียกว่า graphic designer นะครับเขาเรียกว่านักออกแบบ graphic design นะครับ รูปทรงอ่ะ นักออกแบบทำอะไรได้บ้าง ที่ทุกคนตอบถูกหมดเลย รูปทรงอะไรครับภาษาอังกฤษ คิวบอยนะครับแล้ว ตอน equal นะครับ ระยะรูปร่างเท่ากันหมดนะครับ ก้อนอ่าก้อน
เออ อ่ะให้วิ่งเล่นกันลูกกระโดด เอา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 มาอย่างเดียวเลยใช่ไหมขยับมาขยับขยับมาพี่จะตามไปทางนี้หน่อย Hello everyone. ให้เด็กๆด้วยนะอ่ะใครลุกหน่อยแล้ว เออ อ่ะ โอ้ เออ ไอ้ยาไอ้ยา โอเค เอ้ยเอ้ยเออ กันหน่อยแล้ว โย่ อ่ะม้วนกันหน่อยละค่ะม้วนเลยลูก เยี่ยมอ่ะปันปัน เอออ้าวอ้าวอ้าวอ่ะ
YouTuber, yeah. Who are you? YouTuber. Yeah, she is a YouTuber. Area that we call YouTuber. Today we will have some activity about YouTuber.
No.
No.
Yes. Ah, yes.
Uh-huh. Do you know any YouTuber? Do you know? Do you know anyone? รู้จักไหมรู้จักยูทูบเบอร์ไหมคะ
แล้วก็ส่งกำลังใจจากตรงนี้นะคะ ให้น้องๆทุกคนเลยค่ะอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามากมากๆเลยนะคะ ในการที่จะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนาะก็คือหนึ่งเลยคือเราต้องตั้งใจเรียน
ถ่ายคลิปใช่ไหมคะคลิปคลิปคลิปอะไรคะคลิปอะไร เขาเรียก cash อะไร อ่า cash game
พี่ดีเจจากช่องพี่ดีทีวีครับ
แนะนำตัวเองด้วยครับ
พี่ดีเจก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรี รียนนะคะ ก็มีความสุขกับการเรียนนะจ๊ะ
มีครูทำด้วยลูก ไม่ถูกอ่ะเขียนชื่อ แข็งแรงและมีมี คุณมิสเก๋เขียนนะคะ Be a dog เขียน เราจะไปข้อต่อไปนะว่ารู้จักเครื่องปรุงไหนอ่ะเด็กๆเขียนเลยค่ะมิสให้เวลา ใครยังไม่ได้ข้อไหนคะยกมือค่ะ อ่ะเด็กๆ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเด็กๆค่ะ ไปเชื้อโรค